ครับสวัสดีครับต้อนรับสู่ เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาดูสายพันธุ์ปลากระพงนะครับขนาดสองเซนนะครับ สายนี้เราก็เริ่มฝึกกันแล้วครับเริ่มฝึกอาหารเม็ดกันแล้วนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงนะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วนะครับเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำอีกทีนะครับเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางนะครับอีสานเหนือ อ่าตะวันออกด้วยหรือจะเป็นภาคใต้นะครับที่ทางเพชรได้ส่งอยู่ตลอดนะครับ ก็ สามารถนะครับโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ เทคนิคในการเลี้ยงปลาแบบไหนนะครับเลี้ยงแบบไหนทำให้ประหยัดต้นทุนนะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพชรได้เลยนะครับกับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ มีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับต้องการแบบไหนเราจัดให้นะครับ เป็นปลาสายพันธุ์คุณภาพนะครับ เรียกว่าการันตีจากกรมประมงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันครับกับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับอยู่สมุทรสงครามนะครับ เลี้ยงด้วยน้ำกร่อยนะครับสามารถลงได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มเลยนะครับ เราฝึกอาหารนะครับ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเป็นหลักก็คือในบ่อดินนะครับ เลี้ยงในบ่อดินนะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกท่านที่ต้องการ พันธุ์ปลากระพงขาวนะครับหลายไซส์หลายขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์สามนิ้วสี่นิ้วนะครับ นำไปเลี้ยงกันนะครับ ก็สามารถไปเลี้ยงได้นะครับในบ่อดินนะครับเพราะว่าทางเพชรก็อนุบาลบ่อดินนะครับ บ่อดินก็ต้องคู่กับบ่อดินนะครับ ไปถึงก็จะได้แมทกันนะครับ เรียกว่าไม่หลงทางนะครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงบ่อดินมาประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้วครับ เห็นไหมครับ ทำกันมาหลายช่วงแล้วครับ รวมๆปีนี้ก็ตกใกล้ๆสี่สิบปีแล้วครับในเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงนะครับ อยู่สมุทรสงครามนะครับติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ที่นี่เรามีกูรูเยอะนะครับหลายท่านนะครับ ที่มีประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงปลามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เลี้ยงแบบไหนให้มีเรียกว่าให้มี การประหยัดต้นทุนได้นะครับ เพิ่มผลกำไรได้นะครับ เรียกว่าเลี้ยงให้ให้ประหยัดแล้วก็สามารถ ทำกำไรสูงมากนะครับในการเลี้ยงแต่ละครั้งนะครับติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ สำคัญคือสายพันธุ์ปลานะครับเน้นย้ำนะครับ ปลาจะโตได้ดีต้องมีสายพันธุ์ปลาที่มีคุณภาพนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทุกท่านเลยที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงนะครับ กับเพชรพันธุ์ปลากระพงนะครับ มีเรียกว่ามีจำหน่ายทุกเดือนนะครับ ติดต่อจับจองเป็นเจ้าของออเดอร์ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามกับทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า นะครับ สายพันธุ์ปลาดีมีคุณภาพนะครับ เลี้ยงอาหารเม็ดแท้ต้องติดต่อทางเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ